Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift เกมพาสราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ STARBUX Store มีบริการ gift เกมพาส map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champion Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับก็อยู่กับเกม Anime Fighter นะครับก็ใช้เวลาทำ2วันนะครับกว่าจะ EVO ได้นะครับไหนจะหาผลไหนจะทำตัวนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าตัว EVO คือใส่ตัวอะไรไปก็ได้ตัวไอเนี่ยธรรมดาไปก็ได้นะครับนี่ตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะ จริงๆมันใส่ไม่ได้นะครับ คือมันต้องเป็นตัวที่ถึงขั้น DNA นะครับ DNA ก็คือตัวที่ เนี่ย มี DNA อ่ะก็คือเอาตัวเจาะรู3ตัวไป EVO อ่ะครับเอาไปรวมกันนะครับนี่ เอาไปรวมก็คือเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดจะได้เห็นนะครับอ๋อต้องไปถอดที่นู่น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปถอดก่อนจะได้เห็นนะครับ คนจะได้ไม่งงนะว่าพี่เอาตัวอะไรยัดตู้นะครับ ใส่ตัว นี้เข้าไป เพื่อจะเคลียร์ นี่ครับนะครับเป็น Curse Dragon นะครับ Curse Dragon กับ Flying Shadow นะครับนี่2ตัวแล้วก็มาด่านที่46ด่าน46ที่ ด่าน46ใส่เรียบร้อยแล้วครับก็คือทั้ง2ตัวเป็น DNA ทั้งคู่นะครับนี่ DNA ทั้งคู่นะครับนี่ เสร็จแล้วเราเอาผลมา50กับไอ้นี่75อันนี้ได้จากการลงดันทองนะครับระดับยากสุดนะครับซึ่งลงยากมากส่วนนี้ยืนห้องการเวลานะครับตีตัว test DPS อ่ะหรือตัว God อะครับมันก็จะสุ่ม drop นะครับชั่วโมงหนึ่งสัก 4-5 ผลนะครับนี่ไปยืน FK มานะครับเพื่อจะทำตัวนี้ครับ ซุนจองที่อะไรเนี่ย ก็ครับ อ๋อนี่ขึ้นแล้วนะครับ3วันนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนมันเสร็จแล้วกันนะครับ3วันยาวไป เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเวลามันลดปะวะ เดี๋ยวผมขอไปยืนห้องกันเราดูตรงกระเป๋าได้ปะ ดูตรงอ้าว อีโวดูไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าเวลามันลดทีละ ตอนนี้ผมไทม์18ลดทีละ โอเครถตรงครับ แปลว่ารอไม่นานรอไม่นาน โอเค งั้นเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนมันเสร็จแล้วกันนะครับ เจอกันมาตัดมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ผมเอาออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว แต่ไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวยังไม่เสร็จนะครับ นี่คือตัวละครนะครับ ตองจุนวูปะนะครับ มันมีภาษาหลายภาษานะครับ ไม่รู้ว่าชื่อมันเรียกว่าอะไรนะ แต่ตัวละครก็เท่อยู่นะนี่ตัวละครเท่อยู่ นะเดี๋ยวไป test skill ให้นะครับ ไป test skill ให้ ว่าด้วย damage มาดูเรื่อง damage damage มันอยู่ตรง นี้เนี่ยครับระดับใหม่ครับเป็น EVO ครับนี่ระดับใหม่ก็คือ Device นะครับแล้วก็มี EVO มี 2 ตัวนะครับตัวนี้ไม่คุ้มที่จะทำนะครับใช้ Red Back กับEnable นะครับมันพลังโจมตีอยู่ประมาณ 4,000 5,000 นะประมาณนี้ไม่คุ้มนะครับตัวนี้คุ้มมากนะครับ damage 17,000 นะครับเลเวล1ทำใช้นี่ 29,000 ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าที่เรามีนี่คือ 8K นะครับแล้วก็ทำใช้นี่คือ 14K นะคือตัวนี้แรงกว่า กี่เท่าอ่ะ โอ้เกือบ2เท่าเลยนะแรงกว่า2เท่านะ เดี๋ยวไปดูรูปแบบการโจมตีนะครับดูรูปแบบการโจมตี อันนี้เร็ววิ่งมานะครับปั๊บ <coughs> ทำไมตีปุ๊บปล่อย skill เลยอ่ะ เมื่อกี้ตีปุ๊บปล่อย skill เลย เนี่ยปล่อย skill อีกแล้ว อ๋อ skill มันมาจากไอ้กิมมัว skill ผมมาจากกิมมัว skill โบโบโบมันมาจากกิมมัวนะครับที่มันระเบิดอ่ะเนี่ยไอเนี้ยคือกิมมัวครับ ผมปิดกิมมัวได้ไหมอ่ะ กิมมัว ปิดไม่ได้มั้ง น่าจะปิดกิมมัวไม่ได้นะครับ damage มันแรงไหมตอบยากครับ เนี่ย 50M มาจากความแรงมาจากกิมมัวนะครับ ตี 30,000 มัน 50M อ่ะ ดูไม่ออกว่า skill มันแรงไหมเพราะมันติดกิมมัวครับติดกิมมัว น้องว่าแรงไหมก็ ตอบยากครับตอบยากนะครับเดี๋ยวมาลอง test เดี๋ยวผมลองทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลอง test นะครับว่ามาใส่สกรีนกับไม่ใส่สกรีนอันไหนเท่กว่ากันแต่มันเท่นะเนี่ยดูดิ มีดาบด้วยไอ้เท่อย่างเท่อะ ใส่มีอวตารเปล่าเนี่ย เท่อยู่เท่อยู่ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ ทำอย่างนานนะตัวนึงนะครับก็สู้ๆนะครับเพราะว่า ปัญหาคือไอ้ผลเหี้ยเนี่ยนะครับ มันใช้ในการ craft มันใช้ในการทำ shiny นะครับใช้ในการทำ shiny นี่ใช้ในการทำใช้นี่ แล้วก็ใช้ในการอัพ talent มันใช้หมดทุกอย่างเลยไอ้ที่เนี่ย มันฟาร์มยากด้วยนะครับมัน อันนี้ตอบยากเลยอะว่าสำหรับผมอะคือปัญหาหลักเลยนะครับ ปัญหาหลักคือมันใช้หมดเลยทุกอย่างครับเนี่ย ดูดิอัพนี่ก็ล่อไป48แล้วมันตันอยู่แค่250อะ เนี่ยตันอยู่แค่250ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปละบ๊ายบาย นี่ลาไปเลยมันเท่จริงๆ ไป จุ๊บจุ๊บ
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คน